เก็บก่อนเลย เก็บอ่อนๆอย่างเงี้ยอร่อย ซูกินี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บขึ้นช่ายไปใส่ต้มจับฉ่าย อันนี้หน้า หนาว เดี๋ยวขึ้นมาเขาขึ้นมาใหม่นะ หอมมากขึ้นช่าย เดี๋ยวไปใส่ต้มจับฉ่าย เดี๋ยวเก็บผัก นี่เราก็จะเก็บแต่ใบอ่อนๆนะจ๊ะ ก่อนที่หนอนจะกินเลยจ้า นี่เอาไปต้มจับฉ่ายรวมมิตร นี่สวยๆ อันนี้ผัก เกรินคอนะคะ หรือว่า คะน้าใบหยิกนี่ เราก็เอาใบอ่อนๆมันไปกิน นี่เลยจ้าสวยๆนี่ผักของเรา ตะกร้าผัก โหระพา อันนี้ขึ้นช่าย ต้มจับฉ่ายแล้วก็จะมาเก็บใบนี้อีกใบแมงโกดนะคะนี่ ต้มจับฉ่ายรวมมิตร เนี่ยต้มอร่อยมากเลยนะเนี่ย ต้มจับฉ่าย โอ้ยได้ผักเยอะแยะเลย โอ้ก้านใหญ่ๆนี่เลยจ้า ใหญ่ๆอวบๆ นี่นะคะของเราก็เหลือแค่นี้ นี่พอได้กิน พอได้เก็บกินนะจ๊ะ เราจะเอาก้าน ต้มจับฉ่าย โอ้สวยๆก้านอวบๆโอ้ได้เยอะแล้วนะคะนี่ข้างล่างโหระพาเลย เราจะมาเก็บไอ้นี่อีกนะคะ ใบบิทรูทนะคะ เอาใบใหญ่ๆเลย ใบบิทรูทเอาไปต้มจับฉ่ายโอ้ย ก้านอร่อย นี่เลยนี่เห็นไหมเขาก็ ขึ้นมาต้นอ่อนๆเนี่ย เอาไว้เก็บกินใบนะคะนี่หัวมัน ได้ผักตะกร้าใหญ่เลย นี่จ้าผักที่เราเก็บมาจากสวนนะจ๊ะ อันนี้ก็จะมีใบบีทรูท ใบบีทรูทนะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็น mango นะคะ mango อันนี้เกลือนคอ เกลือนคอเขาเรียกอะไรอะคะน้าใบหยิกนะคะคะน้าใบหยิก แล้วก็ อันนี้ขึ้นช่ายนะคะ ผักขึ้นช่าย ผักขึ้นช่ายของเรานะคะ เก็บมาจากสวนเลย อันนี้มีหนึ่งลูกติดมาหนึ่งลูกซูกินี่นะจ๊ะ ส่วน อันนี้โหระพาของเราจะใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ แช่ฟรีซไว้เก็บมานะคะ ได้เยอะเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนาวตายก่อนนะคะ แล้วมันก็จะช็อตนะคะ เก็บมากินก่อนที่มันจะหนาว อากาศเริ่มหนาวแล้วนะ เมื่อคืนนี่หนาว หนาวใบเริ่มไอ้นี่แล้ว เริ่มช็อตแล้ว เราต้องรีบเก็บแล้วก็ขุด อันเนี้ย ขุดอีกต้นหนึ่งไปใส่กระถางไว้ปลูกปีหน้านะคะ ไว้ปลูกปีหน้า อันนี้ต้นนี้ไม่เอา ไม่สวย นี่เดี๋ยวเราจะตัดไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เราจะตัดตรงช่อนี้เลย นี่ ดีกว่าไม่ได้กิน ตัดไปใส่ช่องฟรีซไว้ก่อน ก่อนที่มันจะหนาวตาย อันนี้เราขุดต้นมะเขือ นี่ ขุดต้นมะเขือไป ใส่กระถางนะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ปลูกปีหน้านะคะ นี่ ปลูกปีหน้า แล้วก็ตะไคร้ โหระพา ตะไคร้นี่ก็กำลังแตกนะคะ เดี๋ยวมันจะหนาวตายเสียก่อน ขึ้นช่ายนี่เราจะเอาไปไหม เดี๋ยวปีหน้าเขาก็ขึ้นมาใหม่นะ ขึ้นช่ายเนี่ยไม่เอาไม่เอาเอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวปีหน้าก็ขึ้นมาใหม่ จ้า เก็บไปเยอะเลย นี่ใส่กระถางไว้ เก็บก่อนที่มันจะลวกตายก่อนนะคะ หนาวตายก่อนนะจ๊ะ